อันนี้ สูบปลาครับสูบปลา นี่ครับ สูบปลาสูบปลา โอ้ ภารกิจวันนี้ครับสูบปลา ที่เราหน่อยมันนั่นอยู่ ปลาเก้าครับสูบปลาเก้า นี่ครับปูปู
ปลา โอ้แบบหลายเลย
สูบปู
สุก
สูบปูพี่ตะปู หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ สูบปูสูบปู แต่แต่อยากลงเลยครับไปเอาซึกมา จะได้จะได้ฝาด ปลาปลาปลาให้มันไป ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ดึงติดออก เนี่ยจับนั่นทั้งไทยเอาขึ้นรถให้มันเร็วรถ เออ
เดี๋ยวครับสูบปลา โอ้เย็นดีจะเล่นนะวะ
คือคุกน้ำ นั่น
จะเป็นมวนนะเราเนี่ย
โอ้
จะเต็ม เพื่ออะไร แนะนำแนะนำคอนเทนต์ ต้องดึงต้องดึง ก็ได้เดี๋ยวบริษัทซื้อมาเปลี่ยน บริมวนบริมวนยังเพิ่นเลย ไป